สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับทุกทุกท่านครับพี่น้อง
เวลานี่ก็เอา
มื้อนี้ต้อนรับการมาเยือนของต้นกับกรบ้านดงหมากไฟครับ แล้วก็สาวรัฐบ้านนา
สวัสดีค่ะ
นี่ครับ รู้จักคุณหน้าคุณตากันดีครับพี่น้อง
มาเรียน
พาสาวรัฐกับน้อง บุดีใจหลาย พูนอ้ายเพิ่นก็ได้แล้ว เอาลุยเลยเอื้อย นี่ครับ หลังจากที่ไอ้เชิด เอื้อยจิ๋ม แล้วก็พี่ลั่นกับสาวนงมา มื้อนี้ก็เป็นคิวของน้องต้นน้องกรครับกับสาวรัฐ เป็นจั่งใด นี่เพิ่น น้องบ่เคยได้หลายปานนี้จักเทื่อ ปกติฮูละโตกลับบ่มี
มื้อนี้พาน้องต้นน้องกร
สวัสดีครับอีกรอบ สวัสดีครับอีกรอบ
พูน
ยินดีต้อนรับ
พูน
พี่น้องชาวร้อยเอ็ดเด้อค่ะเด้อมื้อนี้พาพี่น้องชาวร้อยเอ็ดมา
ครับผม อำเภอโพนทราย
จังหวัดร้อยเอ็ด
แม่นครับ
โอ้ย ตื่นเต้นแฮงน้องอันดาวกับแฟน
มาผิดยามเอื้อย หันมาดินซุ่มนี่สิได้หลาย
นั่นทกพง
อันนี้ก็หลายคือกันครับ อันนี้ก็หลายอยู่ เอาลุยเลยครับ อันนี้ไปพี่น้องตามไปลุ้นกันไปม่วนไปนำกันครับพี่น้อง ก็
มื้อนี้ก็สิบ่เอาหลายปานใด
แม่นครับ แล้วจากนี้ก็สิไปธุระครับ ไปหาอ้ายกับเอื้อย
ให้ขุดใกล้ๆ ให้น้อง
แม่น
ให้นี่ก่อน
ปูน ตอนนี้ก็แยกย้ายกันล่ะพี่น้อง ลุยไผลุยมันเลย ขุดฮูเดียวกะ
แย่เลย
แม่นครับ ได้ขุดฮูเดียวกะขุดเป็นแล้ว
ขุดหลุมเก่าเพิ่น โอ้โห อยู่ยะ อยู่ยะ อยู่ยะ
พี่น้องเอ้ย มึงที่ละ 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 นี่แหละครับ พันตกโพงเพิ่นก็สิ
สอง
ดูดออกมาจั่งซี้เลยครับ
สาม อันนี้ขวยเก่าเพิ่นขุดแล้ว
แม่น เพิ่นถม ขวยเก่าเพิ่นขุดแล้ว จำเป็นต้องถมครับ ครับ บอกเรื่อยๆล่ะพี่น้อง ขอความร่วมมือกัน นี่ ป้านี่เพิ่นขุดแล้วเพิ่นถมแทบทุกหลุมเลย ดีอยู่ ประทับใจอยู่ครับ
มื้อนี้บ่ได้อันนี้ถุงมือ
แม่น ก็บ่ได้อยู่โดนเด้
ใส่ขาหน้าอีกแล้ว
ก็คนดีเนาะ แต่โซยังขวดบ่เป็น
สุยตาบ่ได้
โอ้ย สูกะตาบ่ได้ หก ตาโศกสู้กะตาบ่ได้เลย กะตายาง 39 อโศกก็ต้องยาง 39 นั่น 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 โอ้ บ่แม่น ฮากไม้
แสดงว่าหลุมบักใหญ่เลยนั่น อิหยังมา
นั่น ดินพังครับ
โอ้
ป๊าด แสดงว่าหลุมนี่บ่แม่นหน่อยเด้นี่
แม่นเขาเอา
คันเพิ่นขุดใหญ่ปานนี้
บ่ต่ำกว่าเป็นร้อยแหละ
ร้อยขึ้นแน่นอน
ร้อยขึ้นแท้ๆ ตั้งแต่เพิ่นมาขุดก่อน
แม่น เอาลุ้นกัน ยังอีกบ่
ไหน
ขวยเก่านี่ คันได้ 5 โต 10 โตนี่ถือว่าดี
นั่น นั่นล่ะ แม่นบ่ ใบปีก ใบพัดเขา
อาจสิเบิดแล้วล่ะ
โอ้ย
โอ้ย
เป็นฟอสซิล ฟอสซิลอีหยัง
อุ้ยแสดงว่าหลุมนี่300อีหลี
แม่น
เพิ่นซ้อเอาคักปานนี้
ใหญ่
เพราะว่าการซ้อนี่มันบ่งบอกได้พี่น้อง
เฮาถมอีก
เพิ่นซ้อน้ำมันน้ำโพงน้ำนั่นของอีนู่นนั่นล่ะครับ
เฮาถมอีกก็ลุกก็ลงอีกเดี๋ยวนี้
แม่น ยิ่งถมยิ่งลง เพราะว่าหยังที่ดินเพิ่นขุดง่ายดินล้วน
ดินมันร่วน
นั่นดี ตัวงามอยู่ครับรับประกันไข่ทุกตัวครับพี่น้อง
โอเคเฮาก็ต่อไข่ใส่ก็ได้ตัว
นั่นดินั่นดิเห็นดากแล้ว นั่นดินั่นดิ
นี่ อีก
เดี๋ยวก็เห็น
อีกไว้ใหม่ ให้เอาเสียม โอ้ ตายบ่ บ่ตายนึกว่าแต่สัตว์ พี่ แห่งแต่เพลงอันนี้
เนาะ ส่วนแบ่งรายได้
เออ ใช่อันนี้เพิ่นแฮงแต่อันนี้เด้อนี่
นี่บ่ได้ติดเหลือง
หัวขาด ปิดก่อน
ดุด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 
มันไปทางไหน โอ้มันเข้าศอกใหม่ซะนะ
เขาอยู่ใต้ไม้เลยโพงเพิ่นใต้หากไม้เลย หากหยาบซำแหม
โอ้ ใจ ดินมันไหลบ่คือดินอันนี้
ก็ดินผงเนาะดินแห้ง
แม่น
ขุดแล้วบ่เป็นเอาง่ายๆ เอิ้นจังซั่นล่ะพี่น้อง เที่ยวมาก็ไหลรั่วไหลลวงลงไปคือเก่าแหม
ไหล
ก็ต้องใส่ขาหน้าซอยล่ะ โอ้ยยากยากหวยนี่ยากอยู่ผมซะ ค่าหากไม่แล้ว
โอ้แม่แพ้พัน
แม่น
โอ้ย โอ้
เอ้ย <laughs>
โอ้ย เอาแม่นสิ่งกีดขวางเพิ่นล่ะ อัน อุ๊ยสิให้วิทย์ก็บ่วิทย์ยังตับตับตับอยู่
หากกะหากคอยแหมพี่น้อง
เออ
หยาบพอปานกันล่ะกับหนังบ่ทันได้กี้
หากคอยบ่แม่นหากแห้ง
มันเป็นยำก็สิส่ำกันแล้วกับยำเกือบนั่นแหล้ว
เคยยำติเกือบนี่คือจังอันนี้แท้
ก็บ่เคย ขนาดเฮาใส่ก็พอรู้จักอยู่มันก็สิอึ้งตึงอึ้งตึงยำแล้วก็เด้งดึงเด้งดึงอยู่หั่นแหละ
ยังหู
นี่ครับเอาตัวงามคือเก่าล่ะพี่น้อง
อ๋อข้อยบ่เคยยำเกือบบ่เคยยำแต่ยังลบ
ว่าอย่างลงบ่เคยยำเลย
แสดงว่าเรียนบ่สลาดคันคนเรียนสลาดนี่เขาสิยำย่างลบตัว
นะ
เออนี่แหละ
อุ้ยแล้วก็ไม่บอก
<laughs> โง่มาตั้งนาน
เทคนิคการเรียนเก่งพี่น้องยำอันยางลบ
เนี่ย นี่แหละสอบได้ที่หนึ่งไว้ประถมสิบอกให้แม่น
นะ
อ่านหนังสือออกตั้งแต่อยู่อนุบาล บ่ได้คุยเรื่องจริงบ่เชื่อก็ไปถามภาษาครูสำเนาก็ได้
แล้วก็ไม่ทำคลิปบอกตั้งแต่โดน
ฮะ ภาษาครูนี่คือว่าจะไดไปถามภาษาครูนี่
นะ
เออ เจ้าบ่สงสัยน่ะ
บ่แล้วบ่ได้สงสัยแล้วก็จักสิสงสัยจังไดเนาะว่าหยำยางลบสิเรียนเก่งเนาะ
เจ้าคือบ่ เจ้าบ่สงสัยน่ะภาษาครูไปถามภาษาครูสิไปถามได้จังไดคนตายไปแล้วเจ้า
บ่ นะ
เฮ้ยมุกจังจะแม่นเอ้า
ผู้เจ้าแล้วผมก็เชื่ออีหลีแล้วว่าหยำยางลบว่านี่แม่เนาะ
ยำอยู่แล้ว
ติ
เออยำอีหลี
แม่นบ่บ่แม่นคลายเครียดของเด็กน้อยซื่อๆติ
บ่ยำแก่ขืน
<laughs> ผมว่าผมเหยียบเขี้ยทดหมามา
บ่เห็นได้ยินเสียง
มันบ่ได้ยินเสียงดอกแต่ว่ากินเขาสิมาก่อน
หูดังนี่แน่หาแต่แนวแหนดๆเนาะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเดี๋ยวสิให้เธอดมเบิ่ง เดี๋ยวผมสิยองให้ดมเบิ่ง
ของบ่เหม็นก็เฮ็ดให้เหม็น <laughs> นี่อุ้ย นี่นั่น โอ้ขี้นูนทางนี้เลย นี่ก็มันก็ ขี้ดินมันก็ไหลไหลไหลเละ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  นี่มันอันนี้เด้อนี่กอสิเจาะไปจังซี่ อีหอ นี่ไง
สิสุดเสียมหน่อยเลยดิ
ยังวะ น้องต้นน้องก้อนคือมีดเขาเว้ากันบ่ มีดอิ่มสิม
เดี๋ยวสิพาไปจอบอันนี้ ก็ปกติก็เว้าคอยอยู่แล้ว
เนาะ 2 3 4
น้องเขาบ่ปลาแตกคือเฮาเดิ
มาสองคนกับพี่ป่าเธอผัวเธอเมีย
แม่นของเฮาบ่แตกซื่อๆเดะมุนพร้อมปลา
นะ โอ้
แม่นหยังอ่ะ
อิหยังวะอุ้ย
อู้โผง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 
โอ้
ตกโผงแล้ว
บ่
ผมว่าผมเห็นตัวอีนู่นมา
เห็นอยู่ตัวหนึ่งนั่น
นะ
เออ
มันคือเห็นหน่อยแท้
เจ้าพงอีนู่นเจ้าพงหัวเจ้าพงไม่เงานี่นะ
คาดว่าโผงปวก้
โอ ย
อยู่แต่เสียดายแท้
ขี้ดินเขาเลยโอ้พี่เด้
นั่น นั่นอุ้ยเห็นบ่ว่าแล้ว
พี่ ขวดมาถิ่มนำ
นั่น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 
ใช่
นี่นี่นี่ โอ้โว้ย ต้นไม้ขยับ
ป้า
ก็เห็นดินนุดๆๆเนาะ
เป็นผัวยาย
แม่น เว้าอีกก็ถืออีกนะ นั่นเด้นั่นเด้นั่นเด้ เฮาก็ต้องเสาะไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องบ่แม่นว่าเพิ่นสิดูดออกหมดทุกโตเดะ เฮาก็ต้องเสาะซอยนำเสาะหาไปนำ
อันนี้ดูดลงเลยกว่าหมู่อันนี้
แม่นครับ
ดูดขึ้นเหินกว่าหมู่ โอ้โห มันจะโต
เฉลี่ยแล้วมื้อนี้เฮาก็ หวยละ 4-5 ตัว ส่ำนี้ก็โอเคแล้วครับ
โอ้ยได้เกินอยู่ 7-8 โตกันนี่เจ้าบ่ทาย
แม่น ค่าเฉลี่ย
กล้วยคือเมื่อวานนี้กล้วยนี่ ให้ก็ให้ใหญ่ๆนะ
จำเป็นต้องสับเด้อพี่น้องแต่ว่าต้นไม้เพิ่นบ่ตายครับ
ตายแล้วให้ติดติ่มอยู่
แม่นบ่ตายเด้อ
แต่ ต้นไอ้บักทองแหลง
นั่งเลย
ปีนทอง อุ้ยตกตกตก
นั่งๆๆเอาลุ้นกันครับลุ้นกันพี่น้องลุ้นกันลุ้นกันมานี่
ตกตกตกล้มล้ม โอ้ย จับมือใส่น้ำซะเนาะ
เอาเลยบ่ต้องเกรงใจ
นั่นแขวดแล้ว
นั่นเห็นแล้ว
แขวดแล้ว
มาแล้วครับหนึ่งแต้มมาแล้ว
เปลี่ย
สอง
นเสียมก่อน
สาม
หนึ่งสอง สองก็ ให้
นะ เดี๋ยวก็มา นั่น
อย่างอ่ะ อุ๊
นั่น นั่นนั่นนั่น
มันแต่ขี้ดินนี่แหละ ซีดขึ้นไปได้ก็บ่ขึ้น โอ้ลูกโป่งบางอย่างอันนี้ได้นะ โอ้ โป่งคือพัวอยู่นะ
นั่นดิ
ว่ามันอันนี้กอมัน หากอีหยังเด้อ
ต้นไม้แล้วเนาะ
หากก็ไผ่บ่ นั่นค่อย นั่น อุ้ย นั่น เออ ไปลงมา
ดันออกมาเรื่อยๆพี่น้อง อันเดียวเห็นอยู่ หม่องเก่าหั่นล่ะ เห็นดากอยู่ตัวหนึ่ง นั่น นั่น
ก็ขุด ขุด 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 เข้าไปก่อน คือเก่านั่นแหละ ขับปูขับปลาหาขุด ขุด ขุด ไปนำอีก เห็นอยู่มันสองโตเลย มันไปนำใส ลอยไปนำใส มันก็บ่แม่นถ้ำอีนูน ว่ามันอนาคอนดา คันอนาคอนดามาเจ้าสิแล่นหนีจากข้อยบ่
แล่นหนีจากหยังก็แล่นไปนำกันตั๊วเนาะ เอาบ่ไปตัว
ข้อยเห็นบัดใดเจ้าก็แล่นหนีจากนำหน้าข้อย
โอ้ย นั่นงูลูกเสือก
คันแม่นอนาคอนดาแฮงแต่คัก
อนาคอนดาแล่นนำกัน ก็งูลูกเสือกเธอบ่ย้านเด้
อนาคอนดาย้านไปฮอดสารคามก่อนหมู่อยู่เด้อ
โอ้ย ไปนำกันนี่แหละเนาะ ชิ
เขาว่าตัวโกงอะไร เห็นดูดีดูดีนั่น เห็นบ่ เคลียร์มาล่ะ
เห็น
นู่นไข่ ยำถืกไข่ เวลาทอดยำถืกไข่มันก็เหนียวเหนียว
หนึบ
ฮะ โอ้ ล่ะ
มันคือดังแค่
โอ้ หูมาพี่นำ โอ้ ทางพี่ก็มีได้
นะ เดี๋ยวต้องซอกเอา
พูด
น้ำมันวุดเด็บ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 
ขี้ดินไหลลง
โอ้ยเนาะ น้ำหัวที่
เห็นบ่ จะแม่นหมอยหลายสั่ง
นี่ ข้างในวางสั่น
เบิ่งติล่ะ เป็นนี่
ฮากกอไผ่
โอ้ย
รากไผ่
สับจนอีนู่นมุน
บ่แม่นหี
บ่แม่นหมอย
เออ
พี่
บอกมาละเมื่อยเลย ถ้าฮากไม้นี่
อุ้ย นั่น
ก็ต้องได้เซาะแบบนี้
บัดทีนี้ก็ นี่ ฮากไง
นั่นมันหลุดออกมาอยู่
หลุดอีหยัง บ่แม่นมดติตัวนั้น หล่อให้กระจกมดตะน้อย
บ่ต้องจก
ตีวงกว้างบ่ได้ มันได้แคบๆ แหม
ก็สิได้ส่ำนี้ล่ะ
ถ้าหากไม้ใหญ่
เนาะ เอาถมซะ
บ่ หม่องนี้มันเป็นฮูๆ โค้งๆ
อ่ะ เห็นอยู่
เอามือเขี่ยเอาเลยแหละ
เป็นบุบบับบุบบับจักหน่อย เพราะว่ามันอยู่ใต้ฮ่มไม้
แม่น ฮ่มไม้ใหญ่
ภาพมันเลยเป็นแบบมืดๆ จักหน่อย
โอ้ย แม่นของเนาะ โอ้ อยู่ในซอก โอ้ย หมดแต่น้อยตัวน่ะ สอง สาม สี่ ห้า อยู่ในหลืบพุ้น โอ้ย ไหน หก โอ้ย เจ็ด
นี่เด้
แปด เก้า
พุ้น ยุ่ยะยุ่ยะเลย
10
นี่
11 12 13 ต้มอีหยัง บ่ได้ตดนะ โอ๊ย
อุตส่าห์ว่าบ่ทวงแล้วเด้นี่ ไป ไป อย่ามาหาตอมกันเถาะ แมงมือครับ
สี่
หมดแล้วมั้ง
อุ๊ย อิหยังวะ มันออกกู
โอ้ย พุ้นอยู่ฝั่งพุ้น พุ้นอีกตัวหนึ่งนั่นกำลัง 16 นั่นกำลังดุดๆ ออกมา
17
เสียมหน่อยบ่ อิหยังอะ
ขี้กุหน่อย
น่ะ
หนีเถาะ มันสิถืกเสียม
ออก
18 <laughs> ลุกไวเนาะเจ้า
แม่นไว้ เขาเอิ้นปฏิกิริยา อิหยังคือดังแขก
หางไม้ คนนี้คือเก่ง หวาน ทู สี่ สาม สี่ สี่
ตกโพงแล้วล่ะพี่น้อง
นั่น
5 6 7
โอ้ ดากสวดไข่
เป็นเหนียวๆนึบๆไข่เพิ่นน่ะ
8
แซ่บ
9สาวเจ้ยว่าตำป่นดีที่สุดกับแกงใส่หน่อไม้ หน่อไม้ส้มหน่อไม้บ่ส้ม แกงคือแกงเปื้ออันแหละ
แบบนั้นคือแบบกับข้าวเพิ่นสิได้หลายแหมพี่น้อง
10 แม่น
แม่นคันทอดกรอบๆมันก็ เหมาะสำหรับกินเพลิน
แม่น11
ๆหรือว่ากับแกล้มไปจั่งซี้นะ มันก็คือ
โอ้
คันเอามาแกงใส่นั่นใส่นี่เป็นเมนูกับข้าวกินกับข้าวแล้วจั่งซี้นะเราก็ได้ปริมาณหลายขึ้นอีก
12 พูดให้แม่เราไปกินนะ
นั่น แม่นคันทอดกรอบๆแล้วมันนี่ก็กินตัวเดียวบ่ได้เดะมันนี่คำหนึ่งมันนี่
13 14
นั่นน่ะเอ้ย มันสิแห้งหลาย ลางเทื่อพี่น้องเลาก็หลับตาบ่ทันเดะหลบบ่ทันเดะแหงคือหยังนี่เดะนี่ มึงนี่ติ จิตมาแรงๆ
บ่อันนี้บ่แห้งบ่ได้มันลงเลิกเลย นั่นเห็นบ่15
โอ้เลิกอีหลีอะปานนี้
อุ้ย16
อ้า โอ้ย
หยังอ่ะ
มันถึงเลนกล้องติอู้ชัดอยู่ โอ้ยเสียงนะตึงตึงตึง
โอ้
17
7เออ อันนี้ความขาน
ผม
7 โตนะ
ทำนี่แล้ว
นี่เลิกเลิกเลิก
เลิกอีหลี
โอ้ โอ้ โอ้ยขี้ดินกับเพิ่ง
สองคืบเต็มๆ30 เซนนะเอาง่ายๆ
3มันก็กดเล็บหัก
ฮอดน้ำง่ายบ่นอน อีก10 ป่วยจังสิฮอดรถ อีหลี
หิวน้ำ บ่ได้พายกระเป๋าลงกระเป๋า ไห้
เลิกอยู่หูนี่
อุ้ยนั่นโอ้ยมันเลิกแห้งกัน ดีที่ไปเสียมหน่อย โอ้ อุ้ย อุ้ยโอ้ถ้าพ่อปีนไปปีนมาอันขี้ดินจังบ่เห็น เห็นอยู่ใดนี่ ตาย ไห ไห ดิไห อุ้ยตาย ตายกู ไห คือจังเคลียร์ ถืออยู่คือบ่ถือ โอ้โห
เอาละ หากินน้ำก่อน
คอแห้ง มาเบิ่ง
ไปเมืองกับครูของอีแม่กันนะ
เซียนเซียนกับบ่เซียนเนาะ
ยังมือใหม่อยู่
นี่
เดี๋ยวก็อันนี้ดอก
อันนี้อีแม่คนเดียวดินี่พี่น้อง
จับบ่มี
นี่ครับ เป็นไง
เดี๋ยวก็ได้หลายนี่
ไปเรื่อยๆ
ว่าไงพยายามวิจัยความสำเร็จจะอยู่หั่นล่ะ
ไปเมืองไปจอเมืองกับครูของสาวรัดบ้านนา
ค่ะมาเบิ่งค่ะ
โอ้ยขนาดมือใหม่เด้
ลุ้นกันพี่น้อง 1 2 3
บึบ
อีพอป้า
ได้ปนแล้ว
นี่ก็ดีใจแล้วพี่น้อง
แม่นเดี๋ยวอันนี้
มือแรกมือแรกจังซี่ล่ะเดี๋ยวมือสองมือสามมาบ่แม่นได้ส่ำนี้ดิได้หลายกว่าเก่าครับ เพราะว่าเฮาก็สิฮู้จักวิธีเทคนิคขุดไปเรื่อยๆ
ไปกินน้ำแล้วก็ไปเอาถุงมือมาล่ะ ตุกถุงล่ะ มีถุงมือจังไคแน่ หับมันอันนี้
อันนี้ขวยเก่าที่เพิ่นขุดพี่น้อง
หนึ่ง
ค่อยๆเคลียร์
สอง สาม สี่
ขอให้กบครับลงคือเก่า
ห้า
ตอนมื้ออื่นตอนเช้าเช้าตรู่เพิ่นก็ลง
ลงคือขี้ควายเลย
แม่น
หาแล้ว ขวยเก่า
กวดออกมาแนมขี้ดินนี่ล่ะฮะเพิ่นขุดออกมานะ
แนมอยู่
เสียมซ้อนมา เพิ่นสิขุดลงเลิกอีกเด้หลุมเก่า
น่ะ
แม่น เบิดแล้วนี่สี่ห้าตัวถือว่าโอเคแล้ว
หกโต
น่ะ
<laughs>
นั่นๆๆ นุดๆๆขึ้นมาแล้วพี่น้อง
โอ้โห
นั่นเห็นบ่นั่นนั่น
แม่นสิฮอดร้อยอีหลี
ฮอด
บาด ขวยเดียวนะเอื้อยนั่น ขวยเดียวนั่นนั่น
อุ้ยนี่ นี่
ได้เรื่องเสียงแล้ว บ่คือเราเสียบของหูหนึ่งอยู่หั่นน่ะ
ตกโค้งแล้ว
นี่นี่แม่น ไอ้
ซอไหมซอไหม นั่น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  หากไม่อีก
ฮ้องคือหิวข้าว ออด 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 กายังจังฮ้องจังซี่
กานี่เป็นสัตว์ที่ฉลาด
ฉลาดอีหลี
เว้าคือคนก็ได้ โดยที่คนบ่ต้องหัดเลย เพียงแค่เขาไปจับอยู่ใกล้ๆ แล้วก็ฟังคนเว้า เขาสิใช้น้ำเสียงแบบเสียงคนเลย
ว่าซั่นปิดไว้ อีหยังปิดไว้สิอันนี้สิฉลาดหลวง
ว้าย กล่องข้าวปิดไว้ เอาไปวางไว้มึงติล่ะ คันว่าเพิ่นเปิดกินบ่เป็น ความฉลาดของสัตว์ครับ วิวัฒนาการ นั่น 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 โอ้ นั่น โอ้โห
จับ น่า
นั่น
โอ้ย เบิ่งเด้อ สิให้เบิ่งไข่ น่ะ ไข่นี่เบิ่งแม่ นี่ เบิ่ง
เห็นบ่
ไข่
สุกแล้วเพิ่นจะเป็นหนึบๆ มันๆ
ล้างน้ำดีๆ แช่น้ำเด้อ ขี้ดินก็ออกดอก มันมีวิธี
เป็นเรื่องธรรมดาแหละครับพี่น้อง ของอยู่ในดิน
แม่น ผู้ใดที่เอาขี้ดินใส่ไอ้อีนูนนี่ ผิด
ผิดๆ ครับ
เขาสิกินอยู่บ่เซา
แม่น
แต่ต้องแช่ข้ามคืน ดีบ่ดีก็
ก็ความหมายคือเฮาต้องการเอาขี้ดินออกจากตัวเพิ่นให้หลายที่สุด ซึ่งเฮาบ่จำเป็นต้องเอาขี้ดินไปใส่เพิ่นอีกดอก
เรื่องนี่
พ้อของดีครับพี่น้อง
มาเถอะน้องต้น
บักเดื่อป่าครับ บักเดื่อ
เดื่อป่า แม่น
แม่น
โอ้
เอาไปกินกับป่น เอาไปกินกับลาบปลาดุก เอาไปกินกับแจ่วบอง
แซ่บกว่าบักเดื่อนี่อยู่
นี่
มันก็
ลูกเดื่อ มะเดื่อไหมล่ะ ฝาดจ้วย ฝาดแฮงบ่
บ่ฝาดสำ
คันบ่ฝาดก็ถือว่าต้นนี้แซ่บ
มดแดง
ปกติเพิ่นต้องฝาด ติดฝาด บักเดื่อ บ่ฝาดแม่นบ่ เออ บ่ฝาดแสดงว่าต้นนี้แซ่บ ต้นนี้แซ่บ โอ้ย เสียงหย่ำแม่ดังกวบกวบอยู่
ค่ะ เม็ดหัว บ่ฝาด กินกับเมี่ยงแซ่บ
แซ่บ
บ่คาคอ ฮะ ก็บ่ค่อยได้กลนปานใดค่ะพี่น้อง
สรุปยอดครับ
อันอีหยังก็ถ่ายทอดวิทยายุทธอยู่
แม่น กับพา
สิขอโตกลับบ้านก่อน
น้องต้นกับเอื้อยขุด
สิไปงานอ้ายใหญ่เฮา
แม่นครับ
วางลง วางลงค่ะ มานี่ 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 มานี่
ขนาดบ่ค่อยได้ขุดเด้นี่ มาเบิ่ง
มาให้ท่านผู้ชมดูหน่อยค่ะ
นั่น
ให้น้องอันดาถือไปดิ
ใช้ของอันดาลูก
ใส่ของอันดาอยู่ไสลูก
โอ้
ใส่ ปาดโธ่ คนผู้เดียวคือได้หลายแท้
อันดาคือได้หลายแท้ค่ะ
ปาด ปานนั้นว่าขุดบ่เป็น โอ้ ขุดเบิ่งของสาวเจ้ย แต่คนใจฮ้อนเนาะ ให้ของอีแม่ โอ้ย โอ้ย หลาย <laughs> ใบไม้ ยังอันนี้อยู่ แม่น
อันนี้ได้อยู่นี่ 200-300
แม่น เห็นแต่ว่า เพราะว่าก้นคุกว้าง ไปแล้วค่ะ ไปเฮือนแล้ว เดี๋ยวสิไปก่อน แต่ว่าน้องต้นน้องก้อนกับบ่าวยุทธกับสาวลาดเพิ่นกับอีแม่เพิ่นก็ฮู้ป่าแหละ ป่าบ่ใหญ่ สาวเจ้ยก็สิไปเฮือนก่อนเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากน้องต้น
ไปแล้วครับพี่น้อง ขอบคุณทุกๆท่านครับผม ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะครับ ลาไปก่อนครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อันดา สวัสดีค่ะลูก สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs>